ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่า Flame Cafe and Restaurant ครับ
ครับ
ร้านร้านนี้มีอะไรที่เด็ดมากๆ ที่เอามาเสนอเราในวันนี้ ท่านผู้ชมคงเคยได้ยินคำว่าต้มข่าไก่
ครับ
อ่า
เป็นปกติและต้มข่าไก่ปัจจุบันนี้ไม่น่าเชื่อ มันดังไปทั้งโลก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มันกลายเป็นอาหารไทยอันใหม่ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์และดังมากๆ
ครับ
ในต่างประเทศเมื่อก่อนเรารู้จักกันคือผัดไทย ต้มยำกุ้ง
ใช่
แต่ปัจจุบันนี้ในโลกข้างนอกต้มข่าไก่ดังมาก
ต้มข่าไก่
ใช่ครับ
ต้มข่าไก่
ๆ ใช่ แต่ว่าของเราวันนี้ อาจจะดังต่อไปในโลกก็ได้ แล้วก็น่าจะดังมากๆได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นต้มข่าไก่ย่าง
ฮะ ต้มข่าไก่ย่าง
ต้มข่าไก่ย่างเป็นเจ้าแรกเลยที่คิดว่าจริง ๆ เวลาเรากินต้มข่าไก่มันอร่อยไหมน้ำอร่อยนั่นอะไร แต่เวลาเรากินเนื้อไก่มันก็ เฉยๆ
แต่อันนี้คือเขาต้องการ ให้มันได้ texture กรอบเหรออ่ะ
เขาต้องการให้มันได้ความรู้สึกของการที่เป็นไก่ย่างอร่อยอร่อยจริงๆ
อ๋อหอมหอมใช่ไหม
จริง ๆ เลยกับน้ำข่าไก่ซึ่งเหมือนเดิมทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่าความแตกต่างตรงนี้ไม่ทราบเขาคิดได้ยังไง แต่เขาคิดได้ ผมเคยถามเขาแล้ว
ครับ
ว่าไปหาหมอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาก็พยายามเขาก็เพียรแบบเอ้
เขาคิดได้ดีฮะ
อ๋อพเย็น
ยมันต้องเป็นยังไงดี
คิดไงคิดทำทุกอย่าง
เขาเรียกว่า twist มันขึ้นมาอีก
จะไม่คิดได้ไง เป็นวิศวกร ก็เลยคิดแบบนี้แล้วเวลาอยู่ว่างๆเฉยๆก็อยู่อย่างนี้
ครับ สวัสดีคืออะไรครับ
อ๋อคือแกคิดแกคิดตลอด
อ๋อคิดตลอด
อ๋อ
เออผมว่าไม่น่าจะใช่แล้ว
เออ เหล้าไม่กิน
ครับ
บุหรี่ไม่สูบ
ครับ
เที่ยวไม่เที่ยวเจ้าชู้อย่างเดียว
ครับ
อ่า
ไม่ไม่ไม่
อืม
ไม่ใช่
ไม่
อ๋อไม่
ครับไม่ใช่ครับ
เขาเพิ่งมีลูกมาเขาเพิ่งมีลูก
อ๋อเพิ่งมีลูกมาด้วย ท่านผู้ชมมาเจอเขาเลยดีกว่า ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพลลาภแสงโสพลจากร้าน Frame Cafe and Restaurant ครับ
คุณแบงค์ครับพี่แบงค์ สวัสดีครับเนี่ยดูดิอ่ะดู
เดี๋ยวเลยครับ
แบงค์สวัสดีลูกสวัสดีครับ
บุคลิกดิ
ก็ดูบุคลิกดิ เฮลขนาดไหน แต่นี่เรื่องจริงผมไม่ได้โกหก เอาความจริงนะแบงค์
ครับ
กินเหล้าไหม
ไม่ค่อยดื่มครับ
ไม่ดื่มไม่ไม่ใช่คนดื่มเหล้าไม่ใช่
ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
สูบบุหรี่ไหม
ไม่สูบครับ
ไม่สูบบุหรี่แต่งงานกี่ปีละ
แต่งได้ประมาณสองปีครับ
สองปีแล้วมีลูกกี่คน
มีลูกคนเดียวครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งใช่เพิ่งได้สามเดือนกว่าครับ
เพิ่ง สามเดือนเอง
โอ้ยินดีด้วย
ครับ
สามเดือนภรรยา
ครับขอบคุณ
ยินดีด้วย
ก็น่ารักมาก
มากครับ ครับ
นั่งอยู่ตรงนี้เอาหน้าลงด้วยลูกขอหน้าขอดูหน้าหน่อยอ่าจะได้รู้ว่าคนนี้ภรรยาแบงค์อ่าสวัสดีสวัสดีกับกล้องหน่อยลูกสวัสดีก่อนอ่านี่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 
สวัสดีครับ
น่ารักมากแล้วเพิ่งมีลูกได้สามเดือนเอง แต่ขนาดมีลูกสามเดือน
ครับ
ยังต้องมาเฝ้า
อ่า
แสดงให้เห็นว่า
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
จะได้
แบงค์
จะได้เห็นว่า
เธออะไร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  อะไรเจ้าชู้หรือเปล่าเรา
ไม่ครับ
ไม่ ไม่พลาดหรือไม่รู้หรือ
ทำไมเวลาตอบนี่ต้องคิดก่อนพี่แบงค์
ไม่ไม่ตอบงี้ด้วย
ไม่
ต้อง
แต่ถามผมนี่เจ้าชู้ป่ะ
จะถูกไหมครับ
ไม่ ไม่ปฏิเสธ ไม่เจ้าชู้
ครับ
ไม่เจ้าชู้หรอก
คือเขาเป็นคนคบคนเลยจริงๆคนครบมากจริงๆแล้วเป็นวิศวกร
ครับ
ใช่ครับ
ด้านไหนอะวิศวกรด้านไหน
อ่าโยธาครับ
โยธา
ครับ
และทำไมถึงอยู่ดีๆคิดมาเปิดร้านอาหารเปิดรีสอร์ทเปิดคาเฟ่
อืม
อ๋อพอดีอ่าอันนี้เป็นร้านอาหารในโรงแรมครับ
โรงแรมเราขอโทษโรงแรมของใครรู้ไหม
ใช่
ของใครครับ
ยัง
ของเขาเอง
ครับ
อ้าวสวัสดีพี่แหมคนรวยนี่โอ้เอ้ยแหมผม
ใช่อ๋อ
สร้างโรงแรมอยู่โรงแรม
ก็พูด
ยัง
เสร็จยัง
อ่าอีกสามเดือนจะเปิดครับใช่พอดีสัก
อีกสามเดือนจะเปิดกี่ห้องมีกี่ห้อง
ร้อยสองห้องครับ
ไม่เล็กๆโรงแรมเล็กๆโอ้โห
โอ้โหโรงแรมเล็กๆอยู่แถวไหนอะแถวไหน
โรงแรมเรียกว่าโรงแรมจิ้งหรีดมี
งามงามวงวานครับงามวงวาน
โรงแรม
มีร้อยสองห้อง
โรงแรมเราสามสาม
ร้อยสามห้อง
โรงแรมจิ้งหรีด จิ้งหรีดตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวนะอยู่แถวไหนนะ
งามวงวานครับ
อยู่งามวงวาน
โอ้โห โรงแรมอยู่งามวงวาน
เป็นโรงแรมที่อยู่งามวงวานสไตล์อะไรโรงแรมสไตล์
โอ้โห
ก็เป็นอ่า
อะไร
modern luxury ครับ
เป็น modern luxury นะครับหนึ่งร้อยสามห้องนะครับ
โอ้ ใช่ครับ ครับ
สุดยอดมากๆแล้วทำไมถามจริงๆทำไมตั้งใจไปเปิดแถวงามวงวาน
ครับ คืออ่าพอพอดีมีที่อยู่แล้วครับ
ที่เท่าไหร่ตอนนั้นตรงนั้นที่ใช้ทำ
ประมาณสามร้อยตารางวาครับ
สามร้อยตารางวาซึ่งทำได้พอดีเลยตามกฎหมายก็ทำได้เลยเป๊ะๆเลย
ใช่ ใช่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 ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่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 
สามร้อยตารางวาแล้วก็ทำเป็น
ทางขึ้นเนี่ยทางอย่างนี้ขึ้นไปแล้วก็มีที่จอดรถมีอะไรถูก
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
ต้องตามกฎหมายทุกๆอย่างชื่อโรงแรมอะไรครับ
ครับ เฟรมครับเฟรมโฮเทลครับใช่ครับ
เฟรมเฟรม เออเธอก็ชื่อแบงค์เมียชื่ออะไร
ออนครับนี่
ออนเมียชื่อออน
ฮะ
เด็กชื่อเฟรม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เด็กลูกไง
อ๋อลูกลูก
ลูกลูกลูกครับ
ลูก
อ๋อ
ใช่
ไงเรา
ลูกชื่อเฟรมอ๋อ
อ๋อ
ลูกสามเดือนเนี่ยชื่อเฟรม
ครับใช่ใช่ฮะ
โอเคใช่ไหม
เอา
รู้ได้ไงครับ
เอาก็ฉันก็แบบเธอไง
เออเหรอ อ้าวเหรอ
รักลูกรักเมียไม่มีใครเลย
อ๋อ
ครับ
ใช่ไหมคิดได้ยังไงทำต้มข่าไก่ย่าง
อ๋อพอดีวันนั้นกินต้มข่าครับแล้วก็กินไก่ย่างไปด้วย
เออ เออ
พอดีตักมาตักไก่มาพอดีจะกินเลยไก่ตกลงไปในต้มข่าครับ
เออ เอาเหรอ
ครับ
นี่เรื่องจริงว่ะ
เรื่องจริงครับ
ไอ้บ้านี่บ้าบ้าบอ
<laughs>
เรื่องจริงว่ะเนี่ย
เรื่องจริงครับ
เลยพบว่ามัน
เอ้ยมันก็อร่อยดีนะครับเออ
เออ แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆท่านผู้ชมก็เลยไปบอกแม่ครัวว่าเฮ้ยเธอต้องทำนะ ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วมันทำยังไงทำอย่างนี้ครับต้มข่าไก่ย่าง นี่ครับร้านของเขานะฮะเป็นร้านในโรงแรมนะท่านผู้ชมโรงแรมชื่อเฟรมเลยนะครับนี่ครับร้านเขาสวยนะครับโรงแรมเขาร้อยสามห้องนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับแล้วก็นี่บ้าตุ๊กตานะครับเป็นคนสะสมเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนแรกก็บอกเมียว่าทำให้ลูกทำให้ลูกไม่ใช่ครับเมียบอกแกเล่นเองฉันเห็นฉันเห็นแกเล่นกลางคืนพี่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 นี่เครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจาก
สะโพกไก่ครับ
เอาสะโพกไก่
ครับ
มา
มาอ่าโรยเกลือก่อนครับ
ท่านผู้ชมครับ
แล้วก็พริกไทยครับ
เกลือและก็พริกไทยพริกไทยป่นนะฮะพริกไทยดำด้วยนะฮะนี่ครับ
ใช่ครับ ครับพริกไทยดำใช่
ทั้งสองด้านนะครับทั้งสองด้านแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็อ่ามาทาน้ำมันมะกอกครับ
ทาน้ำมันมะกอกครับ นี่ครับ
อันนี้ก็เริ่ม
แล้วก็เอาไป grill
กริลครับ
เอาไป grill ฮะท่านผู้ชม
ครับ
เหมือนเราจะทำไก่ย่างแต่ว่าเราเป็นเขาเรียกว่าเป็น
เป็นแผ่น เซียใช่ใช่ครับ
pan fry เป็น pan fry นะครับเนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับ
ใช่ครับ
นี่ทำให้
ก็คือย่างให้มันหนังให้กรอบอะครับ
ให้มัน ไก่ย่างอ่ะย่างให้มันเป็นไก่ย่างแต่ว่ามันจะเป็นไก่ย่างที่มีความรู้สึกของกระเทียมเอ้ยไม่ใช่ของของของพริกไทยแล้วก็เกลือ
ใช่ใช่ใช่ ครับ ใช่เกลือใช่
พักไว้
ครับพักไว้ก่อน
พักไว้ครับคราวนี้
ใช้น้ำสต๊อกครับน้ำสต๊อกผัก
ครับ น้ำสต๊อกผักครับ
ใช่ที่ร้านเป็นน้ำสต๊อกผักครับ
ครับดูหม้อเขาสิครับหม้อเขาก็อย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็
ฮะ ตะไคร้
แน่นอนตะไคร้ครับ
ตะไคร้ครับ
เราจะทำต้มข่าครับก็ต้องแน่นอน
แล้วก็ ต้องใส่ข่า
ใส่ข่าครับนี่ครับตะไคร้ข่าครับ
หอมแดงครับ
ครับ
แล้วก็ใบมะกรูด
ใบมะกรูดครับ
อันนี้ก็เห็ดฟางครับ
ครับเห็ดฟางที่ต้มแล้วนะครับเห็ดฟางที่ต้มแล้วแล้วหั่นมาพอดีคำอย่างนี้ครับ
ครับใช่ครับ พริกขี้หนูครับ
พริกขี้หนูบุครับ
ครับ แล้วก็มีน้ำเชื่อม
ครับผมคือแทนที่จะใส่น้ำตาลน่ะเราก็เอาไปเชื่อมซะเลยแล้วก็ให้มันเป็นน้ำเชื่อมแล้วก็ตามด้วย
ครับ ใช่ น้ำปลาครับ
ครับแต่งรสด้วยน้ำตาลน้ำปลาแล้วก็
แล้วน้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
ให้มันออกรสเปรี้ยว
ครับ
ครับ
ตั้งไฟคนไปเรื่อยๆจนมันเดือดพอมันเดือดได้ที่ก็เริ่มใส่
ครับ ใส่กะทิครับ
หัวกะทิลงไป
ครับใช่ครับ
ใส่หัวกะทิลงไปเลยครับ
ครับ
ที่นี่หัวเป็นหัวจริงๆนะครับที่นี่หัวเป็นหัวไม่ต้องกลัวครับ
ครับ
นี่ครับ ปรุงรสชาติดื่มด่ำดูว่าพอใจแล้วหรือยังต้องเติมอะไรไหมก็เติมไป
ใช่ ครับ
แล้วเสร็จแล้วท่านผู้ชมเอาไก่ย่างวางข้างบนแบบนี้แล้วจึงตามด้วย
แล้วก็ มะเขือเทศครับ
มะเขือเทศ
ครับ
แล้วก็โรยด้วย
ฝรั่ง
ผักชีฝรั่งนี่ครับ
อันนี้เป็นน้ำมันพริกเผา
น้ำมันพริกเผา
ก็แต่งสีให้อ่า
แต่งที่จ้าแต่งที่ต้มข่าครับผมใช่เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ให้ออกแดงๆหน่อยอะไรเงี้ย ครับใช่ครับ
ต้มข่าไก่ย่างครับ
โอ้โห
เวลาเขาทำเขาใช้สะโพกไก่นะคุณผู้ชมหมักย่างนะครับเป็น signature ของร้านซึ่งไม่มีเหมือนใครนะเรามาออกรายการมานี่ทำมาเก้าปีนี่ก็เป็นเจ้าแรกที่ทำต้มข่าไก่ย่างนะครับย่างนี่ย่างให้หนังกรอบเนื้อนุ่มปรุงรสให้มันมีรสชาติอยู่ในตัวมันเป็นความพิเศษของการที่ว่าเวลาเรากินต้มข่าไก่ธรรมดาเนื้อไก่มันก็จะเป็นเนื้อไก่ล้วนๆแต่อันนี้เป็น
ครับ ใช่ฮะ
เนื้อไก่ที่ถูกปรุงรสเหมือนกับทำไก่ย่าง แต่ว่าเป็นไก่ย่างอย่างฝรั่งหน่อยนะเพราะว่าใช้เกลือแล้วก็พริกไทยดำนะครับความหวานความหอมกะทิสดการใส่น้ำปลาการใส่น้ำเชื่อมอะไรพวกนี้ตัดเค็มด้วยน้ำปลาและมีความเปรี้ยวจาก
ฮะ
มะขามมันเป็น signature ของเขานะฮะ เป็นไงบ้างครับคุณอ๋อ
ผมชอบ คือมัน มันไม่ได้มันไม่ได้โดดเด่นไปนะ แต่ว่ามันกลมกล่อมกลางๆ
ถึงนะ
ความหอม
ต้ม
เออ
ของไก่ย่างดีมากเลยอะครับ
ข่าไก่
มันสมควรแล้วที่จะตกลงไปในข่าไก่ แล้วก็ ตัวตัวต้มข่าไก่ตัวต้มข่าที่เขาแยกไว้อะครับ
ผมจะกินไก่ย่าง ผมจะลองดูดิมันเป็นไง
มันก็เปรี้ยวๆกำลังพอดีเลยนะ อันนี้แบบกินกลางๆเลยอร่อยซดเป็นซุปเลยอะครับ
อืม อันนี้เรื่องจริง
อันนี้ตั้งใจเป็นซุป
ใช่ฮะ
อันนี้เรื่องจริง คุณกินไก่ย่างแล้วใช่ไหม
รวม ดีแล้วครับ
อืมอืมอืม
อืม
เป็นรสชาติที่ต้องลองคุณผู้ชมนะคือแบบ
อืม
ต้มข่า ไก่ย่าง
อืม
นะฮะ อะไรก็แล้วแต่ทุกคนคือดีคุณผู้ชม
อืม
เขาทำ เขาทำต้มข่าไก่อร่อยครับ ไปที่ร้านเขาครับลองไม่กินกินไก่ย่างก็อร่อย
อืม
กินไก่ย่างยิ่งอร่อยคุณผู้ชมครับเมนูนะฮะ
เออ
ต้มข่าไก่ย่างจากร้าน
Flame Cafe
Frame Cafe and Restaurant นะครับรับไปเลยครับจากครัวคุณต๋อยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
and ครับ
ยินดีด้วยพี่
อร่อยอร่อย
คุณใช้ gastronomy ครั้งนี้เนี่ย มีค่ามากๆทำต่อไปนะแบงค์
อืม
ครับได้ครับขอบคุณมาก
แม้นแบงค์จะบ้าๆบอๆก็ตาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเป็นอย่างนี้บุคลิกเขาเป็นอย่างนี้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หลานนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาเฮ้ยทำไมวันนี้เล่นกันเล่นเล่นกับเออรักไม่
คุณไปว่าแขกอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่
ลูกหลานเลยนะครับเนี่ยอายุปีนี้เท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบสี่นะครับ
เพิ่งสี่สิบสี่เองเห็นไหม
เฮ้ยเท่ากันเลย
เอาแล้ว
สี่สิบสี่โอ้แต่มีเมียเด็กนะ
อะไร
เออนะ
ครับ
เมียเท่าไหร่เนี่ย
อ่าสามเจ็ดนะครับ
สามเจ็ดนะเออก็
อื
ก็ไม่เด็กเท่าไหร่
ม
ครับไม่เด็กครับ
โอ้คนคนนี้ไม่เด็กเท่าไหร่
อ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้มีคนเดียวมีคนเดียวมีคนเดียว
อ่ะครับมีคนเดียว
มีคนเดียวมีคนเดียว
เนี่ยไม่กล้าสบตาเลย
ไม่ใช่ครับ
เหงื่อแตกแล้วครับ
มา
งานไม่หา
เหงื่อเหงื่อแตกไม่ใช่เมียนะไอ้แบงค์นี่แหละเหงื่อแตก
งานไม่หาแต่เรื่อง
ไม่มีจริงๆไม่น่าเชื่อคนอะไรไม่รู้โทษนะครับรวยก็รวยเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบเที่ยวไม่เที่ยวทำแต่งานคิดแต่เรื่องนั้นเรื่องนี้ น่ารักมากเป็นไปตลอดชีวิตนะ
ครับ
โอเค
ครับผมจะพยายามเข้ามา
แล้วเออไอ้ตุ๊กตาเลิกเล่นทักทีนะโตแล้วนะโอเครอเขาเล่นรอเขาเล่นวันนี้ขอบคุณคุณพลลาภขอบคุณร้าน
อ่า
Frame Cafe and Restaurant ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดลองดูครับที่คุณโก้พูดไม่ผิดฮะไม่ผิดจริงๆแล้วท่านจะติดใจ
อร่อย
ครับ
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่สวน
สวน
สวน
ผักเดี๋ยวนี้ท่านไปหาความครบเครื่องแบบนี้
นี่นี่นี่ขี้ริ้วโอ้โหอร่อยมาก
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้อยเจ้า ผมการันตีความอร่อยเลยนี่นี่
ตกไปเลยตกไปเลย
ไม่กินเนื้อใช่ไหมครับอ๋อกินแล้วอุทานแล้วไม่อยากให้เลยนะลาวิโอลี่มัชรูมครับ
เออกินครับผมกินครับผม
มันไม่ใช่เกี๊ยวธรรมดาคุณผู้ชมมันเป็นเกี๊ยวอิตาลีที่แบบมันละมุนมาก
อร่อย เออ ไส้เนี่ยมันจะอร่อยจากชีสนะครับแล้วมันจะหอมเห็ดทั้งสองชนิดนะครับ
ไปกินเถอะอย่าอย่าอย่าทำอีกเลยครับผม